สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับ vlog อะไรก็ไม่รู้นะคะ วันนี้กำลังจะไปดูหนังเรื่อง Ant-Man 3 นะคะ ที่เซ็นทรัลพระราม 9 นะคะ ก็ได้รับโอกาสนะคะจากพี่ตุ้ยนะคะ แล้วก็จะไปดูหนังกับเพื่อนๆ กลุ่ม Sound of Castle นะคะ ก็หนังรอบ 1 ทุ่ม 20แต่ไม่รู้ว่าจะไปถึงทันหรือเปล่า ต้องทำเวลานิดนึง ตอนนี้อยู่ที่ออฟฟิศนะคะ กำลังงงอยู่ว่าต้องไปทางไหน ไม่ชินการเดินทางแถวนี้มากๆสถานีนี้คนเยอะพอๆกับสุขุมวิทเลยค่ะ ตอนนี้เราได้เจอเพื่อนๆแล้วนะคะ และนี่ก็คือแก๊ง Sound of Castle นะคะ นี่เลยพี่อ๋อนะคะ และนี่ก็คือเลียวตะนะคะ โอ้ใส่เสื้อแดงมาด้วย เพื่อนๆมากินบาร์บีคิวพลาซ่า ส่วนเราก็คือกินไข่ต้มมาแล้วนะคะ ไปชั้นโรงหนังกันดีกว่านะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่ตุ้ย
โอ้โหมี นิดยืยด้วยฮัลโหล
นี่นะคะและแก๊ง Sound of Castle ของเราก็ได้รับได้ค่ะ
ได้ปะ
การพิจารณาการจาก
ลายมือแย่หน่อยนะ
โอ้ยไม่แย่เลยขอสัมภาษณ์หน่อยค่ะรู้สึกไงบ้างคะการแต่งตัววันนี้
แน่นครับ
ถามคำเดียวครับ นั่งได้ไหมครับ
ได้ครับ
ได้ ไม่
ไม่มีแต่ว่าผมอะเอามาจากเสื้อ Doctor Strange
แล้วสักพักก็แบบ
ไม่ซื้อไปแล้วแล้วพอดีมันเขียวพอดีไง
แล้วอยากนึกตอน
เขียวม่วง
Little Mermaid เข้าโรงเลย
เพราะว่า
ฉันกลัวไอ้หอยปากหน้าอกมาจัง
อย่าลืมนะตอนแอเรียลเรามีธีม
มีธีมอะไรคะ
เราก็แต่งให้สีแบบเหมือนหางแอเรียล
เดี๋ยวจะไปนั่งกินปูแล้วก็แปะแปะแปะ
คือแค่แต่งตัวไม่พอต้องแต่งหน้าด้วย by Peony Makeup นะคะ
เขาคือฟานผู้พิชิตนะครับ
นี่ก็คือ reference นะคะ ขอ reference นะคะ นี่ค่ะ by Peony Makeup นะคะ
จักรวาล SOC ครับ
ค่ะ และตอนนี้ก็อยู่กับเพื่อนๆชาว SOC นะคะ เดี๋ยวเราจะไปดู Ant-Man ภาค 3กันนะคะ
หล่อนมีพิรุธอีกแล้วนะ แต่งตัวให้กันด้วย ตายแล้วคู่จิ้น SOC แก้วว้าว
เลยจ้าคนสบายจ้า
พี่ตุ้ยได้ให้โปสเตอร์ Ant-Man กับเราด้วย เย้
เย้สวยมากในพี่โอนี่โชว์สิเย้
รอบนี้ก็มีนักพากย์มาด้วยใช่ไหม
เป็นไงบ้างคะกับเปียกกับพี่
สูงมากครับ
เย็นมากค่ะ